สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้ส่งรถอีกคันหนึ่งครับ กับ Mazda 3 นะครับ เดี๋ยวปิดพัดลมให้หน่อยฮะ โอเคนะครับ Mazda 3 อัปเกรดลำโพงนะครับ ลงในตำแหน่งเดิมนะครับ ลูกค้ามีของมานะก็รับติดตั้งนะครับ อันนี้ฮะ เริ่มที่นี่ฮะ ชุดตัว stage นะครับ 607 กล่องใหม่นะฮะโฉมใหม่เลยตัวนี้เป็นลำโพงแยกชิ้น 2 ทางนะครับ มี Passive นะครับ หรือมี Crossover เป็นตัวตัดแบ่งความถี่ด้วยนะครับ ส่วนลำโพงคู่หลังนะครับ ติดตั้งเป็นลำโพงแกนร่วมนะครับ 637 หรือที่เรียกว่าลำโพงแกนร่วม 3 ทางนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งลงรถนะฮะ ลูกค้ามีอะไรมาบ้างมาดูกันนะครับ เริ่มต้นที่ลูกค้ามี spacer มานะครับ มาทำการ damp นะครับ เฉพาะจุดนะครับ แล้วก็มีนี่ฮะแผ่นโฟมนะครับกันหน้าลำโพงนะครับ เวลาเราปิดแผงเข้าไปนะฮะทำให้แผงไม่ไปโดนขอบหรือโดนัทของลำโพงนะครับ โอเคนะฮะ passive ติดตั้งตรงนี้ฮะนี่ครับ Input นะครับ Output นะฮะแบ่งออกเป็น tweeter แล้วเรา woofer โดยใช้ของเราเป็นหางปลาหัวเสียบนะครับ แบบนี้ครับเดินสายลำโพงใหม่นะฮะให้สายมีขนาดใหญ่นะครับ เหมาะสมกับตัวลำโพงนะครับ ไม่ได้ใช้สายเล็กนะฮะตำแหน่งงานติดตั้งลำโพงนะฮะนี่ครับอันนี้ตั้งเรียบร้อยจะเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูตำแหน่งด้านขวามือครับนี่ฮะตำแหน่งที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่นะฮะติดตั้งลำโพงใหม่ในตำแหน่งเดิมนะครับ แบบนี้ฮะโอเคนะเดี๋ยวมาดูต่อที่ประตูหลังนะครับ ประตูหลังเป็นลำโพงแกนร่วมนะครับ หรือลำโพงรวมชิ้นนั่นเองนะครับ เลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์จาก JBL นะครับ เป็น JBL 637 ตัวนี้กล่องใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ มี buffer นะฮะตัวนี้ฮะกันหน้าลำโพงด้วยนะฮะใส่ spacer นะฮะ spacer ตัวนี้เป็นของ Toyota ใส่ได้ทั้ง Toyota BYD นะฮะรวมถึง MG นะฮะใส่ได้หลากหลายรุ่นเลยนะครับงานสวยเสียงดีอีกหนึ่งลำนะฮะทำการปรับจูนนะครับ ปรับจูนเสียงแล้วนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะฮะโอเคสำหรับใครที่มีของนะครับ ของมาต้องการให้น้าติดให้ก็สอบถามเพิ่มเติมทาง Inbox Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ